สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S.Sisters นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม เป็นการอ่านดาวจรหรือภาพรวมทั่วๆไป ไม่ใช่ดาวพื้นดวงเกิดเฉพาะเจาะจงรายบุคคล ฉะนั้นอาจจะมีตรงหรือไม่ตรงกับบางท่าน อย่างไรก็ขอขอบคุณสำหรับการกดเข้ามารับชมนะคะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกการกด Subscribe แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรกนะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวภาพรวมเดือนมิถุนายนค่ะ จากตำแหน่งต่างๆของดาวที่คุณเห็น มีที่ได้มาตรฐานพิเศษอยู่สี่ดวงค่ะ ดาวพฤหัสกับดาวศุกร์เป็นราชาโชค ดาวอาทิตย์เป็นอุจจาภิมุข และดาวอังคารเป็นมหัตกรรมโกลาฤกษ์ และชื่อภพเรือนที่เห็นว่าเป็นสีแดงเข้มนะคะ อริ มรณะ วินาศ เป็นภพเรือนที่ส่งผลในเรื่องของอุปสรรคปัญหาความเสียหาย ฉะนั้นเมื่อใดที่คุณเห็นว่ามีดาวเข้าไปตกอยู่ในภพเรือนเหล่านี้ ไม่ใช่ว่าจะเสียทั้งหมดค่ะ แต่ว่ามีบางเรื่องที่คุณจะต้องตั้งรับ สำหรับลัคนากรกฎมีดาวเสาร์อยู่ในภพมรณะ ซึ่งถ้าพูดกันจริงๆนะคะสำหรับดาวเสาร์ต่อให้ไม่ต้องอยู่ในภพเรือนที่เสียค่ะ ก็ส่งผลในทางที่เป็นโทษทุกข์ เพราะว่าเป็นหัวหน้าดาวบาปพระเคราะห์ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลมากนะคะ กับแต่ละลัคนาราศี และวงโคจรของดาวเขาก็นานถึงสองปีครึ่ง เราจึงรับรู้ได้ค่ะถึงความทุกข์ สิ่งที่เราต้องเผชิญ การที่เราจะต้องอดทนมันช่างยาวนาน คนส่วนใหญ่จึงมักมองดาวเสาร์ในทางที่ไม่ดี แถมยังเป็นดาวที่ไม่ให้อะไรใครง่ายๆ การที่จะได้อะไรจากดาวเสาร์ย่อมต้องทุ่มเท ต้องอดทน ฝ่าฟัน แต่ว่าเวลาที่ได้ก็คุ้มค่ามากค่ะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ยั่งยืน เป็นเรื่องของสัจธรรมโดยแท้ ของดีมักไม่ใช่สิ่งที่จะได้กันมาง่ายๆค่ะ ยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพนะคะ เช่นการเรียนภาษา หรือว่าฝึกฝนอาชีพเฉพาะบางอย่าง การเป็นนักกีฬา สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ต้องใช้เวลาในการฝึกฝนค่ะ ต้องมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจจริง และระหว่างทางของความมุ่งมั่นนั้นเราก็ต้องอดทนสารพัด แต่ถ้าเวลาที่เราทำได้แล้วนะคะ มันจะเป็นความสามารถที่ติดตัวเราไปจนตาย แต่คนส่วนใหญ่มักไม่รู้ตัวค่ะ ว่าความอดทนเก่งนี่แหละค่ะ คือเป็นอานิสงส์ที่ดีจากดาวเสาร์ และทุกอย่างก็ล้วนมีสองด้านนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการเจ็บไข้ไม่สบาย ก็จะเป็นแบบเรื้อรัง หรือว่าถ้ามีคดีความก็จะมีความยืดเยื้อ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพอิทธิพลของดาวเสาร์นะคะ ให้คุณรู้จักดาวพอคร่าวๆค่ะ จะได้นึกภาพตามไปด้วยได้พร้อมกันเวลาที่ตีความ ซึ่งอุปสรรคปัญหาหลักๆในชีวิตของคนเรา ดาวเสาร์เขาจะครอบคลุมหมดค่ะ เหตุผลคือเป็นดาวที่อยู่นานแล้วก็มีอิทธิพลมากพอสมควร ดาวบาปเคราะห์ดวงอื่นๆนะคะ เขาจะเข้ามากระตุ้นให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นในแต่ละช่วงเวลา มาขยายภาพว่าคุณกำลังต้องฝ่าฟันอยู่กับเรื่องอะไร สำหรับอิทธิพลของดาวเสาร์ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ มองไปในเรื่องที่เกี่ยวกับสุขภาพ การเจ็บไข้ไม่สบายของคนในบ้านหรือว่าตัวคุณ มีความสอดคล้องกับตำแหน่งของดาวอังคารค่ะ ในตำแหน่งของราศีที่เป็นสัตว์น้ำ กรกฎ มังกร มีน ดาวอังคารยังถือว่าเป็นคาดอัมพุชชีโว เกณฑ์ของการที่จะมีเหตุให้ต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัว เลือดตกยางออก อุบัติเหตุ และยิ่งถ้าดาวอังคารทักษาจรเป็นกาลกินีนะคะ ช่วงเวลาที่คุณเห็นคลิปนี้ไปจนถึง สามสิบ มิถุนายน มีความเสี่ยงสูงที่จะเข้าเกณฑ์อันตรายนี้ค่ะ เวลาที่ดาวอังคารโคจรเข้าไปอยู่ในราศีสัญลักษณ์ที่เป็นสัตว์น้ำ กรกฎ มังกร มีน คนสามราศีนี้นะคะ จะได้รับอิทธิพลเหมือนกันหมด หลายคนคุณอาจจะไม่ทราบทักษะจรของตัวเองว่าเป็นกาลกินีหรือเปล่า ไม่เป็นไรนะคะ การใช้ชีวิตปกติของคนเราก็ไม่ควรประมาทอยู่แล้ว อันนี้เป็นหลักเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ที่มาตีความให้ฟังค่ะ แค่ระวังให้มากขึ้นอีกสักนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะถ้าในชีวิตประจำวันของคุณต้องอยู่กับความเสี่ยงอยู่แล้ว เช่นว่าต้องขับรถตลอดเวลา ทำงานอยู่บนที่สูง หรือว่างานของคุณต้องอยู่กับของแหลมมีคม และอีกอย่างหนึ่งก็ว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องของอุบัติเหตุเสมอไป เช่นคุณมีแผนหรือว่ากำหนดการรักษาโรคประจำตัวบางอย่างอยู่แล้วก็ได้ค่ะ ที่ต้องผ่าต้องเจาะมีเลือดออก อย่างที่บ้านของซิสนะคะ ก็มีคนที่เกิดอยู่ในสามราศีนี้ ช่วงก่อนหน้านี้ตรวจเจอว่ามีฟันครุฑค่ะ ก็เลยบอกให้นัดหมอผ่าออกในช่วงนี้ไป อันนี้ก็ถือว่าเข้าเกณฑ์ เพราะว่ามีเลือดตกยางออก ถ้าบางคนคุณมีแผนที่จะต้องโดนมีดหมออยู่แล้ว เช่นว่าทำศัลยกรรม อันนี้ก็ถือว่าเข้าเกณฑ์ค่ะ หรือว่าถ้าร่างกายของคุณแข็งแรงพอที่จะสามารถบริจาคเลือดได้ ก็แนะนำนะคะ ต่อให้ไม่เกิดเรื่องอันตรายก็ถือว่าทำบุญไปในตัว และถ้าอยากจะทำบุญบริจาคก็ให้เกี่ยวกับทางการแพทย์ โรงพยาบาล พวกอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆค่ะ ถ้าไม่มีเรื่องของการเจ็บเนื้อเจ็บตัว ให้ระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง มันจะบานปลายได้ง่าย จากเรื่องเล็กๆน้อยๆก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ไปได้ในช่วงเวลานี้ ตรวจเช็คระบบความปลอดภัยต่างๆในบ้านรอบตัวคุณนะคะ พวกปลั๊กไฟเก่าๆของแหลมมีคม ดาวอยู่ไม่นานค่ะ แต่ให้ผลค่อนข้างจริงจัง แบบว่าเจ็บจริงจังค่ะ สรุปนะคะ เรื่องของการเจ็บเนื้อเจ็บตัวเลือดตกยางออก เป็นไปได้ทั้งอุบัติเหตุหรือว่าตัวคุณตั้งใจมีแผนที่จะต้องทำ และทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะเกิดกับทุกคนค่ะ เกณฑ์นี้จะเน้นไปที่คนที่ทักษาจรของดาวอังคารเป็นกาลกินี หรือว่าในพื้นดวงกำเนิดนะคะ มีดาวคู่ศัตรูตั้งรับดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งนี้ ทุกหลักเกณฑ์เราพิสูจน์ไปพร้อมๆกันค่ะ เราศึกษาโหราศาสตร์แบบไม่งมงายกันนะคะ อะไรที่เราพิสูจน์ได้เราก็ลองพิสูจน์ไปด้วยกันค่ะ ในด้านที่ดีของดาวอังคารที่ได้มาตรฐานเป็นมหัตกรรมโกลาฤกษ์ ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะและก็กัมมะ เกี่ยวกับเรื่องของโอกาสทางการงานอาชีพ หลายๆอย่างมันจะพุ่งเป้ามาหาคุณค่ะ โอกาสที่จะเข้ามาก็จะมีทั้งงานที่คุณเต็มใจแล้วก็ไม่เต็มใจ งานที่คุณอาจจะพร้อมหรือว่าไม่พร้อมที่จะทำเป็นไปได้หมดค่ะ เน้นที่เป็นสิ่งใหม่ๆนะคะ ในจังหวะนี้อยากให้คุณน้อมรับไว้ เพราะว่าดาวสื่อสารออกมาในลักษณะที่เป็นผลดีกับคุณ ทำไปเรียนรู้ไป เจอปัญหาก็แก้ไขไปค่ะ ตามลักษณะของดาวอังคารคือความกล้าหาญและก็ความขยัน โอกาสที่จะเข้ามาในรูปแบบไหนก็แต่ละคนก็แตกต่างกัน แต่เป็นช่วงที่คุณไม่ควรปฏิเสธสิ่งที่กำลังจะเข้ามานะคะ หรือว่าบางคนอาจจะสวนทางพุ่งเข้าไปหาโอกาสเองก็ได้ อีกทั้งความกดดันหลายๆอย่างจากอิทธิพลของดาวเสาร์ที่เกี่ยวกับสังคมคนรอบข้าง มองว่ามันไม่สามารถที่จะหายไปจากชีวิตเราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกค่ะ ถึงแม้ว่าดาวจะย้ายออกไปจากภพปัตตนิแล้วก็ตาม แต่ว่ามองว่าคุณพัฒนาในเรื่องของการปรับตัวได้ดีมากขึ้น รู้เท่าทันแล้วก็จัดการสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นค่ะ เลยทำให้รู้สึกว่าเหมือนปัญหามันจะเริ่มเบาบางลง อะไรที่เราหนีมันไม่ได้เราก็ต้องหาทางที่จะอยู่กับมันให้ได้นะคะ และอีกหนึ่งปัจจัยค่ะ ที่มองว่าปัญหาอุปสรรคของคุณจะเบาบางลง คือดาวคู่ศัตรูของราหู อย่างดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพุธ เขาก็จะทยอยเดินออกจากภพกัมมะแล้วนะคะ สภาพแวดล้อมที่มันตึงเครียดเดี๋ยวมันจะค่อยๆคลี่คลายเบาบางลง อริศัตรูเขามีเรื่องอื่นๆที่ต้องไปสนใจแทนค่ะ เดี๋ยวคุณน่าจะมีสมาธิกับเป้าหมายของตัวเองได้มากขึ้น ภพปุตตายังหมายถึงความรัก บุตรหลาน บริวาร ลูกน้อง คนที่อายุน้อยกว่า ความรื่นเริงวงการบันเทิง การเสี่ยงโชค การลงทุน การได้สมาชิกใหม่เพื่อนใหม่ นอกเหนือจากภาระหน้าที่การงานแล้วนะคะ คุณอาจจะได้เพื่อนร่วมงานใหม่ๆ ถ้าใครที่ทำงานอยู่ในสายงานวงการบันเทิง ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลัง ช่วงนี้ก็จะคึกคักมากเป็นพิเศษค่ะ และที่เด่นมากๆอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการเสี่ยงโชค ดาวเขาเชื่อมโยงกันหมดค่ะ พอพูดมาถึงตรงนี้แล้วก็เห็นดาวพระเกตุที่อยู่ในภพกระดุมพระ เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่มองไม่เห็นอยู่ในภพการเงิน ดาวพระเกตไม่มีภพเรือนเป็นของตัวเอง เวลาเข้าไปอยู่ในภพเรือนไหนนะคะ ก็จะแฝงหรือว่าตามดาวเจ้าเรือนนั้นๆไปด้วย ในที่นี้คือดาวอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ ดาวอาทิตย์ตอนนี้อยู่ในภพลาภะ ลาภผล ได้ตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุขค่ะ ช่วงนี้เสี่ยงโชคทิ้งไว้หน่อยก็ได้นะคะ แต่ก็ต้องไม่ลืมนะคะว่าเราไม่สามารถเป็นผู้โชคดีกันได้หมดทุกคน แต่อาจจะมีหนึ่งในพวกคุณค่ะที่มีโชคในด้านนี้จริงๆ และในขณะเดียวกันนะคะ รายจ่ายของคุณก็ไม่ใช่น้อยค่ะ รวมทั้งรายจ่ายของคู่ครองคนรักของคุณด้วย ถ้าคุณมีครอบครัวแล้ว แต่อย่างไรก็มีให้จ่ายค่ะ เพราะว่าดาวการเงินของคุณอยู่ในตำแหน่งแล้วก็ได้มาตรฐานที่ดีขนาดนี้ และยิ่งถ้าช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ ที่คุณทำผลงานอะไรไว้ เดี๋ยวเดือนมิถุนายนจะได้เห็นผลลัพธ์ค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ เรื่องของการเงินคุณ ดาวเจ้าเรือนลาภะคือดาวศุกร์เข้ามากลุ่มลัคนาได้มาตรฐานราชาโชค ตอกย้ำว่ามีโชคลาภทางการเงินค่ะ อาจจะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคเสมอไปนะคะ คุณอาจจะทำงานเหนื่อยเท่าเดิม แต่ว่าช่วงนี้ได้ผลกำไรมากขึ้น ขายของเหมือนเดิม แต่ว่าได้ลูกค้ามากขึ้น มีออเดอร์ใหญ่ๆ มีออเดอร์พิเศษเข้ามา เกณฑ์ของการที่คุณจะได้เงินมาแบบง่ายๆค่ะ เช่นว่าเงินปันผลที่คุณซื้อกองทุนไว้ เงินบำเหน็จ หรือว่าเงินประกันครบกำหนด เงินจากการขายทรัพย์สินมรดกของครอบครัวก็ได้ค่ะ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและก็ลาภะ โชคลาภจากที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์ ท่านใดที่ใช้บ้านเป็นออฟฟิศสำนักงาน จะมีหน้าร้านหรือไม่มีหน้าร้านก็ได้ค่ะ ยังคงได้รับอานิสงส์ที่ดี โดยเฉพาะนะคะ ถ้าอาชีพของคุณเกี่ยวกับนายหน้าขายบ้านรถที่ดิน ช่วงนี้ก็น่าจะทำยอดได้ดีพอสมควรค่ะ ธุรกิจที่เกี่ยวกับห้องเช่า คอนโด โรงแรม ช่วงนี้ไม่น่าที่จะมีห้องว่างเลยนะคะ รวมไปถึงกิจการที่เกี่ยวกับเรื่องของตกแต่งบ้าน และในตำแหน่งของภพลาภะนี้เองก็มีดาวกุมร่วมกันถึงสามดวง ในด้านที่ดี พยายามหาทางต่อยอดจากสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ค่ะ ถ้าว่าอาชีพของคุณนะคะ สามารถที่จะนำเข้ามาอยู่บนโลกออนไลน์ได้ ก็จะยิ่งส่งผลดีค่ะ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ อาชีพที่อยู่บนโลกออนไลน์ หรือว่าที่ต้องติดต่อกับชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวจะดีค่ะ แต่ว่าในที่นี้ออนไลน์ก็ใช่ว่าจะมีแต่เรื่องที่ดีเท่านั้นนะคะ คุณไม่ควรประมาทถ้าคุณเป็นนักลงทุน เล่นหุ้น พวกการเงินที่เป็นดิจิทัล ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีค่ะ ประเมินสถานการณ์เศรษฐกิจโลกให้รอบด้าน มฤตยูในตำแหน่งนี้นะคะ เหมาะถ้าเป็นเรื่องของการต่อยอด ทำสิ่งที่มีอยู่ให้เพิ่มพูนมากขึ้น แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของโชคลาภแบบไม่ต้องเหนื่อย อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับพื้นดวงกำเนิดของแต่ละคนค่ะ เห็นเขาทำแล้วมีกำไร พอเราเข้าไปทำไปเล่นบ้างก็อาจไม่ได้ผลแบบนั้นมีเยอะนะคะ และอีกความหมายหนึ่งอาจจะมีคนมาพูดเรื่องเงินเงินทองทองกับคุณ อันนี้ก็แล้วแต่กำลังที่คุณจะช่วยเหลือได้ค่ะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าอาจจะทำให้คุณลำบากใจ หรือว่าถ้าให้ไปแล้วก็อาจจะทวงเงินคืนได้ยากค่ะ มาถึงภพกัมมะนะคะ ที่ดาวคู่ศัตรูของราหูเขาจะทยอยย้ายออกไป อย่างที่บอกค่ะ ว่ามีหลายปัจจัยที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าอุปสรรคปัญหามันจะเริ่มลดลง ส่วนในด้านของหน้าที่การงานความรับผิดชอบนะคะ ก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้น ดาวราหูกับพระพฤหัสที่กุมร่วมกันอยู่ในภพกัมมะ จะเป็นลักษณะที่ว่าคุณจะมีไหวพริบในการทำงาน การแก้ปัญหา อุปสรรคอะไรที่เข้ามาคุณจะมองภาพออกค่ะ คิดทางหาทางออกได้ไว ไม่มีเรื่องง่ายแล้วก็ไม่มีความชิลใดๆอยู่แล้วนะคะ แต่อะไรที่เข้ามาคุณจะรับมือได้หมด นอกเหนือจากเรื่องของการจัดการงานของพวกคุณแล้ว คุณจะเรียนรู้เพิ่มเติมทักษะอะไรใหม่ๆให้กับตัวคุณเอง คุณจะเรียนรู้ได้ไวค่ะ อย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะ ไม่ว่าจะมีโอกาสใดๆเข้ามา หรือว่าตัวคุณจะพาตัวเองไปหาโอกาส เป็นช่วงที่ดีสำหรับพวกคุณค่ะ สำหรับท่านที่ฟังมาถึงนาทีนี้นะคะ เราจะช่วยคุณหาลัคนา สำหรับคนที่ยังไม่ทราบลัคนาของตัวเอง ข้อมูลที่ใช้มีสี่อย่างค่ะ วันที่เกิดที่เป็นตัวเลขนะคะ สอง เดือนเกิด สาม ปีพุทธศักราช และ สี่ เวลาเกิดที่ชัดเจนค่ะ กี่โมงกี่นาที นี่คือข้อมูลที่จะใช้ในการหาลัคนาให้ถูกต้อง ถ้าคุณไม่ทราบเวลาเกิดก็จะไม่สามารถหาลัคนาให้ได้ค่ะ เจตนาคืออยากให้คุณดูคลิปที่เป็นลัคนาจริงๆของพวกคุณนะคะ มันจะได้ประโยชน์มากกว่า น่าจะมีหลายท่านค่ะที่ดูคลิปจากราศี คือช่วงเดือนที่คุณเกิด ถ้าดูภาพรวมกว้างๆก็ได้เช่นกันค่ะ แต่ว่าถ้าดูจากลัคนาอันนี้จะมีความใกล้เคียงมากกว่า บอกก่อนว่าเช็คลัคนาให้อย่างเดียวนะคะ ยังไม่มีเวลาเข้าไปดูพื้นดวงกำเนิดให้ ถ้าอยากทราบส่งข้อมูลที่ว่ามาใต้คลิปนี้ค่ะ คอมเมนต์ของใครของคนนั้นนะคะ ขอความกรุณาอย่าคอมเมนต์ใต้ข้อมูลของคนอื่นค่ะ ถ้าข้อมูลของคุณครบถ้วนนะคะ จะทยอยตอบให้แน่นอนค่ะ เพื่อเป็นการขอบคุณผู้ติดตามช่อง หรือว่าท่านใดที่เข้ามาฟังใหม่นะคะ บังเอิญเห็นคลิปนี้ก็ยินดีค่ะ เดือนนี้ทำให้ลัคนากรกฎ ที่บังเอิญนะคะ มีดาวอังคารเข้ามาเป็นดาวคราดอยู่ในราศี ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ และทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่อง ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจหรือว่ากดติดตาม ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ